น้องไนซ์เชื่อมจิตถึงจุดเดือดชาวเน็ตกำลังไล่ล่า เรื่องของอาจารย์น้องไนซ์นิรมิตเทวาจุติวัย8 ขวบ ทางการควรจะรีบดำเนินการอะไรสักอย่างได้แล้ว เพราะตอนนี้มันเกิดเป็นความขัดแย้งทางความเชื่อของคนสองกลุ่มคือกลุ่มต่อต้านกับกลุ่มศรัทธา ที่เกิดเป็นสงครามน้ำลายเผชิญหน้ากันอย่างตึงเครียดไปแล้ว ก็เป็นเหตุการณ์ทนายความของน้องไนซ์นำผู้เคารพศรัทธาปะทะคารมกับฝ่ายต่อต้าน นำโดยนักการเมืองอี้ แทนคุณจิตอิสระ และนายนิยมนพรัตน์หรือเคสามถุย คอนเทนต์ครีเอเตอร์คนดัง ตอนนี้ดูเหมือนสถานการณ์น้องไนซ์อาการน่าเป็นห่วงแม้ ผู้เชื่อศรัทธาจะนั่งพับเพียบล้อมกราบกัน แต่พ้นจากวงของคนเหล่านั้นส่วนใหญ่จะมองน้องไนซ์และเหล่าสาวกด้วยความอ่อนเพลียและเหี่ยใจ และก็ทำคอนเทนต์ล้อเลียนบูลลี่น้องไนซ์ตลอดจนเหล่าสาวกกันอย่างครื้นเครง ร้อนถึงพ่อแม่ต้องส่งทนายความออกมาปราม ด้วยการยื่นหนังสือร้องต่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล ผบ.ตำรวจให้ช่วยปกป้องน้องไนซ์จากการบูลลี่ แต่เหมือนจะเกมพลิกตำรวจถือโอกาสนี้พูดถึงน้องไนซ์เสียที โดยพันตำรวจเอกสิริวัฒน์ดีพอรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ออกมาเผยว่าตำรวจกำลังตรวจสอบทุกประเด็นของขบวนการน้องไนซ์ แม้จะมีรูปแบบเป็นเรื่องของศรัทธาความเชื่อส่วนบุคคล แต่ก็มีความสุ่มเสี่ยงต่อการกระทำผิดกฎหมายทั้งเรื่องของการหลอกลวง และแสวงหาผลประโยชน์จากเด็ก ซึ่งตำรวจจะตรวจสอบหมดทั้งพื้นที่เกิดเหตุ และทั้งการโพสต์โฆษณาเชิญชวนผ่านสื่อออนไลน์พ่อแม่ของน้องไนซ์ก็อยู่ในข่าย ต้องถูกเรียกสอบปากคำด้วย พร้อมฝากไปถึงใครก็ตามที่รู้สึกว่าเสียหายถูกหลอกลวง สามารถแจ้งความกับตำรวจได้ทั่วประเทศ ฟังน้ำเสียงจากตำรวจแบบนี้ต้องเรียกว่างานเข้าน้องไนซ์เต็มๆ แทนที่ตำรวจจะกางปีกป้องน้องไนซ์ในมุมของผู้ประพฤติดีหรือนำประชาชนให้ใฝ่ดีศึกษาธรรมะกลายเป็นจับตาพฤติกรรมขบวนการน้องไนซ์แทน มวยหมัดหนักที่ออกมาฟาดน้องไนซ์แรงๆก็คือมหาไพรวัลย์วรรณบุตร หรือแพรรี่ไพรวัลย์ของจริงในวงการพุทธศาสนา แพรรี่ฟาดดอกแรกว่ามึงช่วยสอนให้ลูกมึงอยู่นิ่งๆ ให้ได้ก่อนสัก1 นาทีนะคะ แล้วมึงค่อยมาอวดเรื่องอนาคามีเรื่องการเชื่อมจิตอะไรของมึงนั่นวิ่งไปวิ่งมากูเวียนหัว จากนั้นก็มาตอบกลับน้องไนซ์ที่ดันมาพูดว่าสมัยพุทธกาลที่ไม่มีไมโครโฟนขยายเสียง พระพุทธเจ้าจึงต้องแสดงเทศนาธรรมถึงเหล่าสาวกนับร้อยนับพัน ผ่านการเชื่อมจิตทางสมาธิมิฉะนั้นการสื่อสารจะทำได้ไม่ทั่วถึง แพรรี่บอกว่าในพระสูตรเขียนเล่าไว้เวลาพระพุทธเจ้าปรากฏตัว บรรดาพระภิกษุทั้งหลายจะพากันเงียบเสียงแบบเงียบสนิทตลอดเวลา ความเงียบสุดๆนี่แหละเป็นกุญแจที่ช่วยให้พระพุทธเจ้าสามารถพูดถึงผู้ฟังเป็นร้อยเป็นพันคนได้ก็เท่านั้นเอง ไม่มีการเชื่อมจิตอย่างที่น้องไนซ์ว่า มาถึงตอนนี้ต้องบอกว่าน้องไนซ์กำลังถูกล้อมกรอบทีละนิดละนิดจากคนที่ไม่เห็นด้วย เพราะนอกจากสตอรี่น้องไนซ์ที่พ่อแม่นำมาเผยแพร่จะออกแนวอวดอภินิหาร เป็นร่างอวตารของพญานาคบ้าง เป็นลูกของพระพุทธเจ้ากลับชาติมาเกิดบ้าง ยังมีการสั่งสอนแปลกๆแหกคัมภีร์อย่างการเชื่อมจิตผ่านการนั่งสมาธิ มากกว่านั้นก็มีเรื่องผลประโยชน์เดินสายทำคอร์สบรรยายให้สาวกต้องจ่ายเงินในระหว่างติดตามไปตามจังหวัดต่างๆ เช่นเดียวกับการยัดเงินใส่มือเด็กเป็นฟ่อนด้วยความเต็มใจ ซึ่งเงินเหล่านั้นใครจะเป็นผู้ตรวจสอบปลายทางของมัน สำคัญสุดก็คือความเป็นเด็ก8 ขวบบุคลิกลุกลิก ไม่เคยผ่านการร่ำเรียนฝึกฝนทางพุทธ ซึ่งปกติต้องใช้เวลานานหลายปีหรืออาจชั่วชีวิต แต่น้องไนซ์ใบผ้าตั้งตัวเป็นพระอาจารย์ได้เลยจากสตอรี่ของพ่อแม่ที่เอามาปั่นศรัทธา สิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนแต่เป็นความล่อแหลมสุ่มเสี่ยงที่คนแวดล้อมน้องไนซ์อาจถูกตำรวจดำเนินคดีได้ ไม่ว่าจะคดีฉ้อโกงมาตรา 342 ที่ระบุว่าอาศัยความอ่อนแอแห่งจิตของผู้ถูกหลอกลวง หรือมาตรา 343 กระทำด้วยการแสดงอันเป็นเท็จต่อประชาชน เช่นเดียวกับกฎหมายคุ้มครองเด็กก็มีมุมในเรื่องของการเอาเด็กมาหาผลประโยชน์ โดยมาตรา 26 ระบุว่า ห้ามชักจูงส่งเสริมให้เด็กประพฤติกรรมตนไม่สมควร หรือห้ามยุยงส่งเสริมให้ยินยอมให้เด็กกระทำการแสวงหาประโยชน์ทางการค้าอันมีลักษณะเป็นการขัดขวางต่อการเจริญเติบโตหรือพัฒนาการของเด็ก